สวัสดีค่ะ ฉันจะมาแสดงมายากลให้ดูนะคะ ฉันมีนิ้วโป้งใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มันหายไปแล้วค่ะ ฉันจะต่อใหม่นะคะ จืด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 จึงนี่ไงคะกลับมาแล้ว ฉันมี5 นิ้วใช่ไหมคะ แล้วฉันก็ นี่ไงคะ มันหายไปแล้ว เหลือ4 นิ้ว นี่ไหมคะ มันหายไปแล้ว เหลือ3 นิ้วแล้วค่ะ นี่ไงคะ เหลือ2 นิ้วแล้ว นี่ไงคะ เหลือนิ้วก้อยนิ้วเดียว แต่หนูจะทำแบบไม่ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ หายไปแล้วค่ะ ทั้งหมด5 นิ้วของหนู ช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ